บัดนี้จะแสดงธรรมะ เพื่อเป็นอุปการะ แก่การปฏิบัติกรรมฐาน ของท่านสาธุชนทั้งหลายต่อไป ธาตุคือกิเลสและธาตุคือธรรมะ คู่ต่อไปนั้น ได้แก่โทสะธาตุ ธาตุคือความประทุษร้าย และอโทสะธาตุ ธาตุคือความไม่ประทุษร้าย โทสะธาตุ ซึ่งเป็นกิเลสกลุ่มโทสะ ที่แสดงตัวออกมาในลักษณะต่างๆมีความเข้มข้นมากบ้างน้อยบ้าง ศัพท์ทางศาสนานั้น เรียกชื่อแตกต่างกันออกไป ตามลักษณะของการแสดงออกแห่งกิเลสสายนี้ ดังนั้นผู้ศึกษาปฏิบัติธรรมะจะพบว่าการเรียกโทสะนั้น ก็เรียกขึ้นไป ตามลำดับ ความรุนแรงของกิเลสที่บังเกิดขึ้น เช่นเรียกว่าความไม่ยินดี ความไม่ชอบ ความไม่พอใจความหงุดหงิด ความโกรธความประทุษร้ายความพยาบาทความอาฆาตเป็นต้น ซึ่งแต่ละอย่างที่บังเกิดขึ้นนั้น ล้วนแล้วแต่อาศัยเชื้อที่มีอยู่ภายใน ซึ่งท่านเรียกว่าธาตุ คือโทสะธาตุทั้งหมด ลักษณะของโทสะนั้น ท่านแสดงไว้ว่า มีอาการแผดเผาก่อให้เกิดความเร่าร้อนภายในใจเป็นลักษณะ ลักษณะเหล่านี้ บุคคลที่ ถูกกิเลสประเภทนี้ครอบงำใจ ก็สามารถวิเคราะห์ตรวจสอบได้ว่า ใจที่อยู่โดยปกติ ไม่ถูกโทสะปรุงแต่งนั้นจะมีลักษณะอีกอย่างหนึ่ง แต่พอโทสะเกิดขึ้นกลุ่มรุมใจ ก็จะแสดงอาการเร่าร้อนให้ปรากฏออกมา ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะร้อนมากหรือร้อนน้อยแต่ที่แน่นอนที่สุดก็จะมีอาการเร่าร้อน สิ่งที่ปรากฏ แก่ใจซึ่งเกี่ยวข้องกับโทสะอีกประการหนึ่งก็คือว่า จะทำลายนิสัยสันดาน ของบุคคลให้ตกต่ำลง เนื่องจากกิเลส จะมีชื่ออย่างไรก็ตาม เป็นปฏิปักษ์คือเป็นศัตรูต่อกุศล ความดีทั้งหลาย เมื่อกิเลสเหล่านี้บังเกิดขึ้น ก็จะทำลายคุณธรรมความดีที่มีอยู่แล้วของบุคคลนั้นให้เสื่อมไป โดยเฉพาะในกรณีของโทสะ ที่บังเกิดขึ้น ก็จะทำลายคุณธรรมความดีต่างๆเช่นความสงบเสงี่ยมเรียบร้อยความสุภาพอ่อนโยนเป็นต้นให้เปลี่ยนแปลงไป และจิตใจของบุคคลเองก็จะขาดหลักคือขาดเหตุขาดผลในการตัดสินปัญหาในการวินิจฉัยเรื่องราวต่างๆอย่างที่ท่านพูดว่าเมื่อโทสะเข้ามาทางประตูปัญญาก็จะออกไปทางหน้าต่าง กิจคือหน้าที่ ของโทสะที่บังเกิดขึ้นนั้น ก็จะทำสิ่งที่มีการเบียดเบียน มีการประทุษร้ายต่อตนเองและบุคคลอื่น ในกรณีของความเร่าร้อนที่เกิดขึ้นไม่จัดเกินไป ก็อยู่ในฐานะที่กลุ่มรุมใจซึ่งท่านเรียกว่านิวรณ์ ก็ทำให้จิตใจของบุคคลนั้นกระสับกระส่ายเร่าร้อนไป ดังที่ปรากฏแก่ใจของผู้ที่มีโทสะ แต่เมื่อโทสะออกมาในลักษณะที่รุนแรง ก็จะออกมาทางกายบ้าง ทางวาจาบ้าง ซึ่งการแสดงออกนั้นจะมีการประทุษร้าย ทำลายล้างบุคคลอื่นหรือสิ่งอื่นหรือวัตถุอื่น ตามสมควรแก่โทสะที่บังเกิดขึ้นในขณะนั้นๆ ถ้าจะถามว่าโทสะธาตุนั้นเกิดขึ้นมาได้อย่างไร นอกจากที่เก็บสะสมไว้ในจิตสันดานอันเป็นเชื้อหรือเป็นธาตุของโทสะแล้ว ท่านบอกว่าโทสะนั้นเกิดมาจากอาฆาตวัตถุ คือการกำหนดวัตถุอารมณ์ เรื่องราวต่างๆว่าเป็นที่ตั้งแห่งความอาฆาตพยาบาท และมีการเก็บ กดอารมณ์เหล่านั้นไว้ภายในใจความคิดของบุคคลก็จะส่ายไปในเรื่องราวต่างๆอาฆาตวัตถุนั้นทรงจำแนกแสดงไว้ เป็น9ประการด้วยกัน โดยปรารภการทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน ในกรณีของการปรารภบุคคลถึงส่วนมากแล้วโทสะมักจะเกิดแก่สิ่งมีชีวิต ก็จะมีการรำลึกถึงเรื่องราวไม่ดีของบุคคลนั้นในอดีต ว่าบุคคลนั้นได้เคยทำอันตรายแก่เราทำอันตรายแก่ญาติพี่น้องของเราหรือทำประโยชน์เกื้อกูลแก่ศัตรูของเรา หรือบางครั้งก็เป็นการคาดหมาย ถึงเหตุการณ์ซึ่งตนคิดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตโดยการกำหนดว่า บุคคลผู้นั้นอาจจะทำอันตรายแก่เราอาจจะทำอันตรายแก่ญาติมิตรของเราหรืออาจจะเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่ศัตรูเรา และบางครั้งก็มีการกำหนดหมาย ในปัจจุบัน ว่าคนนี้กำลังทำอันตรายแก่เราทำอันตรายแก่ญาติมิตรของเราหรือทำประโยชน์เกื้อกูลแก่ศัตรูเราเป็นต้น ถ้ามองถึงแนวความรู้สึกที่เรียกว่าอาฆาตวัตถุแล้ว ผู้ปฏิบัติธรรมะจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า ข้อที่ท่านกล่าวว่า เป็นการทำลายนิสัยสันดานที่ดีงามของตนนั้นปรากฏได้อย่างชัดเจน เพราะอะไรเพราะเหตุผลในการวินิจฉัยการกระทำของบุคคลอื่นนั้นมีลักษณะสับสน การกำหนดสองช่วงของความคิดแรก เป็นการกำหนด ว่าคนนั้นจะเป็นพิษเป็นภัยแก่ตนซึ่งมองในแง่ว่าสิ่งนั้นไม่ดีตนก็ไม่ชอบ แต่ว่าช่วงความคิดที่สามนั้น บุคคลนั้นเขากระทำความดี ซึ่งก็เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่บุคคลอื่น แต่พอดีบุคคลอื่นนั้น ตนคิดว่าเป็นศัตรูของตน เลยก็ทำให้ความคิดลามปามออกมาไม่ชอบคนที่ทำประโยชน์แก่ศัตรูของตนไปด้วย ทั้งๆที่เป็นการกระทำความดี โทสะธาตุ ก็มีเชื้อเป็นเชื้อซึ่งพร้อมที่จะรับเชื้อบวกมาจากภายนอกเช่นเดียวกับกามธาตุที่กล่าวมาในวันก่อน คือเมื่อมีเชื้อเช่นนี้อยู่ภายใน ก็จะมีการกำหนดหมายอารมณ์ ว่ารูปไม่สวยเสียงไม่ไพเราะกลิ่นไม่หอมรสไม่อร่อยสัมผัสไม่น่าจับต้องการกำหนดในลักษณะนี้ ในชั้นหนึ่งท่านเรียกว่าปฏิฆะนิมิตหรือปฏิฆะสัญญา ได้แก่การกำหนดหมายในแนวที่ไม่ดี เมื่อมีการกำหนดหมายบ่อยๆก็จะมีการตรึกนึกถึงที่เรียกว่า พยาบาทสังกัปปะ คือตรึกนึกถึงด้วยความอาฆาตพยาบาท แล้วก็จะก่อให้เกิดเป็นความพยาบาทขึ้นภายในใจ เมื่อเกิดเป็นความพยาบาทขึ้นภายในใจแล้วก็จะมีความเร่าร้อน บังเกิดขึ้น เมื่อเร่าร้อนมากขึ้นคุมไว้ไม่อยู่ก็สายไปเพื่อทำลายวัตถุบุคคล อันเป็นที่ตั้งแห่งความโกรธของตน แต่ว่าการจะเกิดเป็นพยาบาทหรือเกิดเป็นโทสะขึ้นมาหรือไม่นั้น จะต้องอาศัยอารมณ์ภายนอกเข้ามากระทบด้วย เพราะถ้าไม่มีอารมณ์ภายนอกเข้ามากระทบหรือใจของบุคคลไปไม่ไปดำริด้วยความอาฆาตพยาบาท ธาตุคือความพยาบาทที่มีอยู่ก็คงมีอยู่แต่จะไม่แสดงปฏิกิริยาต่อจิตของบุคคล คือไม่ถึงกระทำจิตของบุคคลให้เร่าร้อน เป็นลักษณะของตะกอนนอนก้นภาชนะอย่างที่ทราบกัน ดังนั้นในชั้นของการปฏิบัติ ตามหลักที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้ เนื่องจากกิเลสประเภทนี้เป็นกิเลสประเภทที่มีโทษมาก แต่ว่าคลายได้เร็ว ดังนั้นการปฏิบัติจึงทรงวางหลักในแนวของการขัดเกลา คือไม่ใช่นิ่งๆจะดับความโกรธหรือความพยาบาทไปได้เลย ในชั้นแรกก็ทรงบัญญัติในข้อที่เกี่ยวกับศีล เพื่อให้บุคคลมีความสำรวมระวังในศีล ซึ่งหมายความว่าถ้าสำรวมระวังได้ในจุดนี้อาจจะมีโทสะอาจจะมีความพยาบาทอาจจะมีความโกรธอยู่ แต่ไม่ถึงกับเป็นการเบียดเบียนประทุษร้ายบุคคลอื่น ในชั้นของการปฏิบัติอีกชั้นหนึ่ง ทรงสอนในแนวของการสำรวมระวังอินทรีย์ คืออย่าไปดูรูปฟังเสียงดมกลิ่นลิ้มรสถูกต้องโผฏฐัพพะที่ใจกำหนดว่าไม่ดี เพราะถ้าไปเกี่ยวข้องเข้า ก็จะเพิ่มเชื้อของความพยาบาทหรือความโกรธให้สูงขึ้น ในชั้นที่สามเป็นการกำหนดระลึกรู้อารมณ์ ที่บังเกิดขึ้นในขณะนั้น เป็นทำนองจิตวิเคราะห์คือวิเคราะห์จิตของตนตรวจสอบจิตของตนในแต่ละขณะ ว่าในขณะนี้จิตใจของเราเป็นอะไร มีโทสะมีความโกรธอยู่ไหมถ้าหากว่ามี ก็ต้องรู้ตามความเป็นจริงว่ามี ข้อนี้เป็นปัญหาที่มีความสำคัญมาก โทสะนั้นทรงอุปมาเหมือนกับโรคที่บังเกิดขึ้นในกาย ถ้าคนป่วยไม่รู้ว่าตัวเองมีโรคอยู่ หรือแม้แต่หมอบอกแล้วก็ไม่เชื่อ โอกาสที่จะบำบัดรักษานั้นก็เป็นไปไม่ได้ ดังนั้นจึงต้องอาศัยความรู้ตามความเป็นจริงที่บังเกิดขึ้นแก่จิตของตนในขณะนั้น คือถ้ามีโทสะอยู่ก็ต้องรู้ว่ามีโทสะถ้าไม่มีก็ต้องรู้ว่าไม่มี เพราะในกรณีของโทสะมีกับในกรณีที่โทสะไม่มีนั้นข้อปฏิบัติแตกต่างกัน ถ้ารู้ว่าโทสะมีอยู่ก็ต้องมองเห็นโทษของโทสะว่ามีความประทุษร้ายเป็นลักษณะดังกล่าวแล้ว ทำให้บุคคลผู้มีความรักตนถนอมตนปรารถนาความสุขความเจริญแก่ตน มองเห็นว่าสิ่งนี้เป็นศัตรูต่อจิตใจแห่งตนก็จะเพียรพยายามปฏิบัติเพื่อละเพื่อบรรเทาเพื่อระงับความรุนแรงของโทสะ ซึ่งเกิดขึ้นในขณะนั้นๆแต่ในชั้นการปฏิบัติโดยละเอียดนั้นยังทรงสอนให้สืบสาวถึงต้นข้าวความเป็นมาแห่งโทสะว่าโทสะนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร ต้องรู้ทั้งทางเกิดรู้ทั้งวิธีดับรู้ทั้งอุบายวิธีที่จะดับโทสะอันบังเกิดขึ้นในแต่ละขณะ ธรรมะที่จะต้องใช้เป็นอย่างมากในกรณีของโทสะ ก็คือเรื่องของสติ ได้แก่ความระลึกได้นั่นเอง เพราะถ้าหากว่า แม้โทสะจะบังเกิดขึ้น แต่สติของบุคคลยังไม่ขาด ก็ย่อมสามารถควบคุมโทสะไว้ได้ แต่ถ้ายามใดสติขาดแล้วโทสะก็จะ ทำอะไรสำแดงอาการออกไปตามลักษณะของตนก่อให้เกิดผลเป็นความเบียดเบียนความประทุษร้ายดังกล่าว ความแผดเผาที่เกิดขึ้น เพราะแรงของโทสะนั้น มีความรุนแรงเป็นอย่างมากข้อนี้จะเห็นได้ว่า กรรมที่บุคคลกระทำในกรณีที่เป็นบาปอย่างสูงนั้น เป็นการกระทำได้ด้วยแรงของโทสะกับแรงของโมหะเท่านั้น อนันตริยกรรมทั้ง5ประการนั้นเกิดขึ้นด้วยโทสะทั้งหมดโทสะและโมหะทั้งหมด ส่วนโลภะนั้น ถึงแม้จะกระทำบาปกรรมแต่จะไม่ทำบาปกรรมในลักษณะที่รุนแรง เพราะโลภะมีโทษน้อยแต่ว่าคลายได้ช้า ส่วนโทสะนั้นมีโทษมากแต่คลายได้เร็ว พอทำอย่างไรเวลาแกพุ่งขึ้นไปแรงมากนั้น จะหยุดแกได้จะระงับแกได้จะบรรเทาแกได้ โบราณจึงมีอุบายวิธีเป็นอันมากที่พยายามให้สติแก่บุคคล โดยการสอนให้นับ1 ถึง 10เป็นต้นซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นอุบายวิธีที่จะบรรเทาความรุนแรงของโทสะทั้งนั้น เนื่องจากความเป็นผู้มีโทษมากและคลายเร็วนั่นเอง คือในจุดที่ความรุนแรงแกขึ้นสูงถ้าเราหยุดแกได้ ต่อมาแกก็คลายตัวแก ลดความรุนแรงลงไป การที่บุคคลจะทำอะไรรุนแรง ก็ไม่เกิดขึ้นเพราะปริมาณของโทสะลดลงมาแล้ว จึงทรงสอนให้มองโทสะในแนวที่เป็นโทษเครื่องประทุษร้ายใจของตน ก่อให้เกิดผลเป็นความระมัดระวังตลอดถึงการบำเพ็ญเพียรปฏิบัติในหลักของสมาธิ ซึ่งเป็นการสงบระงับดับระงับกิเลสสายนี้โดยตรง สายต่อไป ธาตุต่อไปก็คืออโทสะธาตุที่มีลักษณะตรงกันข้ามกับโทสะ ลักษณะของอโทสะนั้นก็คือมี ความเยือกเย็นมีความไม่ประทุษร้าย เป็นลักษณะ ลักษณะของอโทสะก็คือความรู้สึกที่ประกอบด้วยเมตตา มีความมุ่งดีมีความปรารถนาดีต่อบุคคลอื่น ได้แก่พื้นความคิดที่เกี่ยวข้องกับบุคคลอื่นในลักษณะ ที่แผ่เมตตากันโดยทั่วๆไปว่า สัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรไม่มีภัยไม่เบียดเบียนกันไม่ประทุษร้ายกัน ให้อยู่ดีมีสุขตามสมควรแก่ฐานะของตน งานอันเป็นหน้าที่ของอโทสะนั้น คือทำหน้าที่สลาย ทำหน้าที่ระงับดับความรุนแรงของโทสะที่กล่าวมาแล้ว จิตใจของบุคคลที่ประกอบด้วยอโทสะคือความเมตตาหรือความไม่ประทุษร้าย จึงมีความเยือกเย็นปรากฏขึ้นที่บุคคลเหล่านั้นสามารถสัมผัสได้ ตัวการที่ให้เกิด อโทสะหรือให้เกิดเมตตานั้น ท่านบอกว่าได้แก่หลัก โยนิโสมนสิการ โยนิโสมนสิการนั้นคือการพิจารณาโดยเหตุโดยผลโดยอุบายวิธีอันแยบคาย มองปัญหาต่างๆอย่างมีปัญญาเข้ากำกับพินิจพิจารณา ข้อนี้พึงสังเกตว่า หลักธรรมที่เรียกว่าโยนิโสมนสิการนั้น พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้เป็นอันมากทั้งนี้เป็นเพราะอะไร เพราะเวลาตาเห็นรูปเป็นต้น นั้นส่วนสำคัญที่สุดอยู่ที่มนสิการคือความใส่ใจ ปัญหาสำคัญว่าจะใส่ใจอย่างไร เห็นรูปจะใส่ใจให้เกิดกิเลสก็ได้จะใส่ใจให้เกิดธรรมะก็ได้ใส่ใจให้เกิดความกลัวก็ได้ก็ขึ้นอยู่กับการใส่ใจคือการคิดถึงรูปเหล่านั้น ของบุคคลนั้นในขณะนั้นๆแต่ถ้าหากว่าการใส่ใจของบุคคลเกิดขึ้นโดยหลักของโยนิโสมนสิการ คือการพิจารณากันโดยเหตุโดยผล เมื่อเกี่ยวข้องกับอารมณ์เหตุการณ์บุคคลต่างๆแล้ว ก็จะสามารถจำแนกแยกแยะได้ว่า อะไรเป็นอะไรทั้งโดยเหตุและโดยผลของสิ่งเหล่านั้น แม้เหตุจะไม่ปรากฏแก่แต่เพียงผลก็สามารถเชื่อมโยงเข้าหาเหตุได้หรือผลยังไม่ปรากฏแต่จะกระทำเหตุก็เล็งจากเหตุไปหาผลได้ จะทำให้บุคคลมีเหตุมีผลในการพินิจพิจารณาตัดสินปัญหาต่างๆมากยิ่งขึ้น ส่วนในกรณีของเชื้อที่มีอยู่ภายในนั้น ก็มีลักษณะตรงกันข้ามกับที่กล่าวมาแล้ว คือมีอโทสะเป็นเชื้อเป็นฐานอยู่ภายในใจ ก็จะดำริถึงกำหนดหมายวัตถุอารมณ์ต่างๆในลักษณะที่ กอบด้วยเมตตาปรารถนาดี ต่อบุคคลต่อสัตว์เหล่านั้น และจะมีความดำริถึงมีความคิดถึง ด้วยอภยาปาดะสังกัปปะคือดำริถึงด้วยความไม่อาฆาตพยาบาท เมื่อดำริถึงเช่นนั้น แสดงออกมาแก่จิตใจของบุคคลก็จะมีความเยือกเย็น เวลาจะสายไปจะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับบุคคลอื่นก็ประกอบด้วยเมตตาต่อบุคคลอื่น และแม้จะมีอารมณ์อะไรมากระแทกกระทันเนื่องจากฐานใจที่ประกอบด้วยอโทสะดังกล่าวแล้ว ทำให้บุคคลเหล่านั้น พร้อมที่จะอดทนพร้อมที่จะให้อภัยพร้อมที่จะ รักษาใจของตนให้ประกอบด้วยเมตตาเป็นฐานเอาไว้ บรรดา รูปทั้งหลาย หรือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะทั้งหลายที่ผ่านมาทางประสาทสัมผัสของตน ก็จะหยุดอยู่เพียง ความอดทนความเมตตาการให้อภัย แม้แต่เข้าไปสู่จิตใจของบุคคล ก็จะถูกสลายไปด้วยความรู้สึกที่ประกอบด้วยเมตตา ทำให้จิตใจของบุคคลมีภูมิต้านทานต่ออารมณ์เป็นอย่างสูง เป็นผู้ไม่หวั่นไหว แม้ถูกด่าว่าถูกตำหนิติเตียนหรือถูกใส่ร้ายเป็นต้น อโทสะจึงเป็นเชื้อของความดี ที่ทรงสอนในแนวภาเวตปธรรมคือให้บุคคลลงมือประพฤติปฏิบัติเป็นการเพิ่มพูนอโทสะให้สูงขึ้น เพราะเรื่องกิเลสสองฝ่ายนั้นเรื่องธรรมสองฝ่ายคือกุศลธรรมและอกุศลธรรมนั้น ไม่ว่าจะเป็นการจับคู่ในแนวใดก็ตาม พึงสังเกตว่าจะมีการทำลายล้างต่อกันและกัน ในกรณีของโทสะที่แกเกิดขึ้นมากแกก็จะทำลายล้างส่วนของเมตตาความดีไป แต่ในทำนองตรงกันข้ามถ้าส่วนของความไม่ประทุษร้ายคืออโทสะเกิดขึ้นมาก แกก็จะทำลายความรุนแรงของโทสะให้เจือจางเบาบางไป ธาตุทั้งสองฝ่ายนี้ฝ่ายแรกคือโทสะ ทรงสอนในแง่ของการระงับดับบรรเทา ตามกำลังความสามารถของบุคคลเหล่านั้น แต่ส่วนของอโทสะนั้นทรงสอนให้เพิ่มเชื้อของอโทสะให้มากยิ่งขึ้น ซึ่งว่าที่จริงทางรับเชื้อของกุศลและอกุศลทั้งสองฝ่ายนี้ ก็รับมาจากตาหูจมูกลิ้นกายของบุคคลเช่นเดียวกัน ปัญหาสำคัญจึงอยู่ที่ว่า ภายในชีวิตประจำวันของบุคคลนั้น บุคคลจะเพิ่มอะไรเข้าไป ถ้าหากว่าเพิ่มเชื้อฝ่ายโทสะมาก จิตใจของบุคคลก็จะมากไปด้วยโทสะ มีความหงุดหงิดมีความงุ่นง่านในอารมณ์ต่างๆมองโลกในแง่ร้ายรู้สึกเครียดแค้นชิงชังคับแค้นไปด้วยประการต่างๆแต่ถ้าหากว่า ได้รับเชื้อที่ประกอบด้วยอโทสะหรือเมตตาไว้มาก ก็จะมองโลกมองชีวิตมองคนมองสัตว์ทั้งหลายในแง่ของเมตตา พร้อมที่จะสำแดงออก ทั้งทางกายทั้งทางวาจาเพราะภายในจิตใจของบุคคลประกอบอยู่ด้วยเมตตาแล้ว ในการแสดงออกทางกาย มีการกระทำอะไรก็เป็นไปด้วยเมตตาต่อบุคคลอื่น ที่ทรงใช้คำว่าเมตตากายกรรม คือจะกระทำอะไรก็ต้องวิเคราะห์ตรวจสอบถึงสิ่งที่ตนกระทำเสียก่อนว่าการกระทำเหล่านั้นจะก่อทุกข์ก่อโทษก่อความเดือดร้อนให้แก่ตนและบุคคลอื่นหรือไม่ ถ้าหากว่ากระทำไปแล้วมีผลเช่นนั้นก็งดเว้นไม่กระทำแต่จะกระทำในสิ่งที่เป็นความเกื้อกูลอำนวยความสุขให้แก่ตนและแก่บุคคลอื่น เวลาพูดออกมาทางวาจา ก็จะมีความรับผิดรับชอบต่อผลที่เกิดขึ้นจากการพูดของตน คือคำพูดนั้นจะต้องไม่กระทบไม่มีการทำลาย ไม่มีการเบียดเบียนต่อบุคคลอื่น การพูดในแนวนี้ พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าอริยโวหาร คือเป็นคำพูดของผู้ประเสริฐของพระอริยะ ได้แก่การพูดในแนวที่ เป็นคำสัตย์คำจริง ตามที่ตนได้ประสบมาทางประสาทสัมผัส คือได้เห็นมาด้วยตาได้ยินมาด้วยหูได้ทราบมาด้วยจมูกลิ้นกายและได้รู้มาด้วยใจอย่างไร ก็พูดไปตามนั้น ในกรณีที่ไม่ได้เห็นไม่ได้ยินไม่ได้ทราบไม่ได้รู้ก็ปฏิเสธไป ไม่มีการเสริมความ คือทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ ไม่มีการอำความคือทำเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็ก แต่ในขณะเดียวกันก็พูดไปในทำนองเสริมสร้างสามัคคีกระชับความสามัคคีประสานความสามัคคี ให้เกิดขึ้นระหว่างบุคคลสองคนเป็นต้นไป วาจาที่สำแดงออกมานั้นเป็นเมตตาวาจาคือวาจาที่มีพื้นฐานอันประกอบด้วยเมตตา คือมีเมตตาจิตพูดไม่ได้มีประทุษจิตจิตคิดประทุษร้ายแล้วก็พูดวาจาเช่นนั้น การพูดวาจาในแนวนี้จะเห็นได้ว่าการจะวิเคราะห์ตัดสินเฉพาะวาจาเพียงอย่างเดียวนั้นไม่ได้ จะต้องวิเคราะห์ตัดสินถึงพื้นฐานเจตนารมณ์ในการพูดถ้อยคำเช่นนั้นของบุคคลเหล่านั้นด้วย บางครั้งถ้อยคำที่เขาพูดออกไป อาจจะก่อให้เกิดความเจ็บใจความน้อยใจความเสียใจแก่บุคคลผู้ฟังได้ แต่ถ้าเป็นการพูดโดยมุ่งดีหวังดีต่อบุคคลนั้นก็ยังชื่อว่าเป็นการสำแดงออกซึ่งอโทสะธาตุอยู่นั่นเอง แต่ในทำนองตรงกันข้าม บางครั้งบางคราวถ้อยคำวาจาที่พูดออกไปมีความไพเราะอ่อนหวาน แต่เป็นลักษณะของปากหวานก้นเปรี้ยวมือถือสากปากถือศีลปากปราศัยน้ำใจเชื่อคอ ก็ถือว่า เป็นวาจาที่ไม่ประกอบด้วยเมตตา และที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือถ้อยคำที่กล่าวออกไปนั้นจะต้องกอบด้วยสาระประโยชน์ สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ และเมื่อพูดออกไปแล้วผู้ฟังได้รับประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้น หลักการในทางศาสนานั้นพึงเห็นว่าแม้จะมีความหลากหลายออกไปเป็นอันมากก็ตาม แต่ว่าเป้าหมายในการแสดงธรรมของพระพุทธเจ้าทั้งในส่วนละและในส่วนที่จะต้องบำเพ็ญนั้นมีเป้าอยู่เพียงสองเป้าเท่านั้นเอง คือสิ่งนั้นจะต้องมีความเกื้อกูลแก่บุคคล การจะวิเคราะห์ตัดสินว่าสิ่งนั้นเกื้อกูลหรือไม่เกื้อกูลนั้น ก็ดูที่ผลซึ่งเกิดขึ้นจากการพูดจากการทำจากความคิดของตนว่าอำนวยผลเป็นความสุขให้แก่บุคคลนั้นหรือไม่ หากว่าสามารถอำนวยผลให้เกิดขึ้นแก่บุคคลนั้นได้ ก็พูดก็ทำในเรื่องเหล่านั้นออกไป เพราะในด้านของธรรมะนั้น เป็นธรรมที่มีประโยชน์อยู่ในตัวของธรรมะเอง คือส่วนใดที่ทรงสอนให้ละถ้าบุคคลละได้ก็เป็นประโยชน์ ส่วนใดที่ทรงสอนให้กำหนดรู้ว่าอะไรเป็นอะไรไว้ถ้าบุคคลกำหนดรู้ได้ก็จะเกิดประโยชน์แก่บุคคลนั้น ส่วนใดที่ทรงสอนให้บุคคลลงมือกระทำบำเพ็ญประพฤติปฏิบัติถ้าบุคคลกระทำบำเพ็ญประพฤติปฏิบัติได้ก็เป็นประโยชน์แก่บุคคลนั้น แต่ว่าการจะนำไปใช้คือนำไปสู่ภาคปฏิบัตินั้น จำเป็นจะต้องเลือกเฟ้นธรรมะโดยอุบายแยบคาย ว่าบุคคลนี้สถานการณ์อย่างนี้อารมณ์อย่างนี้เหตุการณ์เช่นนี้ควรจะใช้ธรรมะข้อใด จึงจะสามารถเกื้อกูลแก่บุคคลนั้นและอำนวยความสุขให้แก่บุคคลเหล่านั้นได้ ธรรมะจึงทรงแสดงไว้เป็นอเนกปริยาอย่างที่ทราบกัน แต่ว่าในชั้นของการใช้นั้น ต้อง ใช้เป็นใช้ถูกต้องกับกาลเทศะบุคคลเหตุการณ์ที่ตนเข้าไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์ ผลคือความเกื้อกูลและความสุขก็จะเกิดขึ้นทั้งแก่ตน และแก่บุคคลอื่น ถ้าทั้งสองประการนี้พึงเห็นได้ว่า เมื่อถึงจุดหนึ่งแล้วถ้าบุคคลเพิ่มพูนส่วนที่เป็นอโทสะคือความไม่ประทุษร้ายให้มากขึ้นมากขึ้น อโทสะนั่นเองก็จะทำหน้าที่สงบ ความรุนแรงของโทสะลงไปโดยลำดับ และจะสลายความเข้มข้นของโทสะให้เจือจางลงไปเจือจางลงไปจนในที่สุดหมดสิ้นไป ในชั้นของการปฏิบัติบางครั้งจึงทรงแสดงไว้เพียงแนวเดียว คือแนวที่ให้ลงมือเพิ่มพูนเพิ่มเชื้อธาตุของอโทสะหรือเมตตาให้สูงขึ้น โดยไม่พูดถึงอโทสะไม่ได้พูดถึงโทสะเลย การปฏิบัติในแนวนี้เหมือนกับอะไร เหมือนกับการที่บุคคลนำเอาน้ำใสสะอาดไปใส่ ในสระหรือในบ่อที่มีน้ำขุ่นข้น เพิ่มปริมาณของน้ำใสสะอาดลงไปเรื่อยๆ โดยไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับน้ำสกปรกเหล่านั้น แต่น้ำสะอาดนั่นเองจะทำหน้าที่สลายความเข้มข้น ความสกปรกภายในสระนั้นให้เจือจางลงไปโดยลำดับ ซึ่งถ้าหากว่ามองภาพน้ำแล้วก็จะเห็นได้อย่างชัดเจน ว่าถึงจุดหนึ่งนั้น ความสกปรกขุ่นข้นแกมีอยู่แต่ก็จะอยู่ข้างล่าง ถ้าเพิ่มปริมาณมากเข้า ก็จะตกอยู่เป็นตะกอนข้างบนก็ใช้บริโภคเกี่ยวข้องได้ แต่ถ้าถึงจุดหนึ่งก็จะหมดไปเลย การปฏิบัติธรรมะในทางศาสนา บางครั้งจึงเน้นไปที่ข้อซึ่งเรียกว่าภาวนาหรือภาเวตปธรรมเพียงอย่างเดียว แต่ว่าผลจะออกมาในการละกับการบำเพ็ญเหมือนกัน แต่ว่าบางครั้งก็จะสอนในทั้งสองแนว คือแนวให้ละ เชื้อของกามธาตุเชื้อของโทสะธาตุ หรือกลุ่มเหตุปัจจัยของกามธาตุและโทสะธาตุ กลับให้เพิ่มพูนส่วนที่เป็นเนกขมะคือการออกจากกามและความไม่ประทุษร้ายหรือไม่พยาบาทให้สูงขึ้น ซึ่งผลจากการปฏิบัติตามคำสอนทั้งสองแนวนั้น ก็จะก่อให้เกิดเป็นความเกื้อกูลอำนวยความสุขแก่ผู้ประพฤติปฏิบัติ ตามกำลังความสามารถของบุคคลเหล่านั้นที่จะปฏิบัติได้ และผลที่เกิดขึ้นนั้นเป็นผลที่ผู้ปฏิบัติจะเห็นได้ด้วยตัวเองตามหลักของธรรมคุณที่ว่าสันทิฏฐิโกคือผู้บรรลุจะพึงเห็นได้เอง และเป็นปัจจตังเวดิตโบวินยูหิอันวิญญูชนจะพึงรู้ด้วยใจของตน ต่อแต่นี้ไปขอให้ตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป